สวัสดีครับอ่าพบกับนาท เอ็ม จี กับน้อง
อ้อค่ะ
อ่าน้องอ้อนะครับ วันนี้น้องอ้อกับนาท เอ็ม จี นะครับ มาอยู่กันที่นี่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ เอ็ม จี ค่ะ เอ็ม จี Group นะคะ
อ่า เอ็ม จี วีกรุ๊ปคาร์นะครับ ก็อยู่กันที่ V Square นะครับนี่วันนี้นาทมาตั้งบูธอยู่ตรงที่อ่า สตูดิโอเซเว่นนะครับนี่แล้ววันนี้ได้ได้อ่าได้น้อง MC สุดสวยนะครับ มามาร่วมทำรายการกับนาทด้วยนะครับในวันนี้อ่าบูธเราเอารถอะไรมาโชว์บ้างเอ่ย
ก็วันนี้นะคะสิ่งที่อ้อมเห็นก็จะเป็นตัว เอช เอส นะคะพี่เอช
อ่า
เอส คันแดงคันนี้ค่ะ
อ่าเฮกระแดงคันนี้นะครับโอเค
ตัว เอช เอส ค่ะนะคะมาพร้อมนะคะกับโฉมหน้าค่ะกระจังหน้านะคะสี piano black ค่ะแล้วก็มีโลโก้ เอ็ม จี นะคะแปะอยู่ที่โดดเด่นนะคะ
นี่โอเคสวยมากเนาะ
ใช่
วันนี้เสียงไม่ค่อยมีเลยเนาะ
สิ่งนี้คนนี้ที่ไลฟ์สดทุกวัน
ออนไลฟ์สดทุกวันต้องฝากห้องพี่ได้นะ <laughs> โอเค
ค่ะในส่วนนี้ค่ะเรามาดูฝั่งคนขับนะคะ
ครับผม นี่
ในส่วนของฝั่งผู้นั่งคนขับตรงนี้ค่ะ
ฮะ
มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะฟังก์ชัน
อันนี้อันนี้นี่ผมอัดวิดีโอไว้ ครับผมผมอะไรว่ากี่ฟังก์ชันเนาะ
ค่ะแต่ว่าภายในสะดวกสบายกว้างขวาง
อืม ใช่ใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะหน้าจอสัมผัสขนาดสี่นิ้วนะคะ
อ่า ในกล้องรอบคันด้วยนะตัวนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่มีกล้องรอบคันค่ะพี่ค่ะ
ครับ
ค่ะอ่ะลองมาตัวนี้มีมีสลูปไหมคะ
โอเค อ่าตัวนี้เป็นตัวดีตัวดีจะไม่มีสโลปครับผม
เรามาตามมาในส่วนของด้านท้าย
ด้านท้ายนะครับ
ด้านท้ายตรงนี้ค่ะ มาเลยจ้า
อืม โอเค
ด้านท้ายนะคะของตัว เอ็ม จี เอช ค่ะตรงนี้นะคะข้างในค่ะกว้างขวางนะคะบรรจุนะคะได้เท่าไหร่คะพี่นาฏ
โอ้โหความจุเหรอตัวนี้น่าจะสามร้อยอ่าสามร้อยแปดสิบลิตรครับผมใช่ใช่
ใช่หรอใช่หรือเปล่า
ประมาณนี้เพราะว่ามันใกล้ๆเคียงกัน โอเค
ก็ตัวนี้สามารถยกขึ้นได้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่อันนี้เอาไว้เก็บของสัมภาระได้เยอะเลย ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปให้อ่าน้องอ้อเนาะไปรีวิว เอ็ม จี ห้า บ้างดีกว่านะครับว่ามีความน่าใช้ยังไงนะครับ เอา เอ็ม จี ห้า ไม่รู้เหรอ
ใช่หนูไม่มา
โอเค งั้น ฝากเพจหนูดีกว่าวันนี้
ค่ะ
แล้วก็ฝากฝากคนนี้ที่แบบอยู่ใกล้ๆเคียงจะมาที่วีสแควร์แล้วก็มาหาบูธ เอ็ม จี อะไรเงี้ย
วันนี้นะคะ พี่ขาน้องมาสองบูธนะคะพี่น้องมาบูธมิซูด้วยนะคะแล้วก็
<laughs> ได้ครับเอาเหมือนกันเหมือนกัน
บูธในส่วนของ MG ด้วยนะคะเป็นเครือข่ายเดียวกันเนาะเป็นของกรุ๊ปนะคะวันนี้ค่ะงานจัดอยู่ที่นะคะบิ๊กซีค่ะบิ๊กซีวีสแควร์นะพี่เนาะตั้งแต่วันที่
ได้เข้าใจ วีสแควร์ครับ ห้าหนึ่งวันที่หนึ่งถึงสิบเลย
สองนะคะ เรามีงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบค่ะพี่ขายังไงก็แวะเวียนเข้ามานะคะจับจองรถนะคะกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นมิซูหรือ
มาสิบวัน ครับ
MG นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับแหมเดี๋ยวฝากติดตามช่องน้องก็ด้วยน้องก็ขายบนสีนะอ่า
ใช่ค่ะ
MC อ้อหรือว่าใครอยากติดตามอ่าแบบติดต่อไปไปงานเนาะก็สามารถติดต่อที่น้องอ้อได้นะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะช่องทางนั้นเลยนะคะเป็น Facebook นะคะ
อ่าในช่อง
R J A R E D ค่ะเว้นวรรค P J ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่พี่ใส่สไลด์ให้แล้วกันว่าเผื่อเผื่อมีคนสนใจเนาะโอเค
ได้ ได้ค่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมบ๊ายบายครับ